ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ดิงครับ
วันนี้เรามาอยู่กับ JR เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นมอเตอร์ 380 โวลต์ 3 เฟส
ครับผม
นะครับหรือว่าไฟโรงงาน
ถูกต้องครับ
ที่ขึ้นโค้ดว่า SF-JR
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เรามาอยู่กับตัวอันนี้กี่แรงครับคุณโจ้
ตัวนี้5แรงครับผม
ตัว 5 แรงเรายกตัวอย่างของตัว 5 แรงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า จะพูดถึงว่าการต่อไฟ
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็การดูเพจต่างๆซึ่งการดูเพจเราอธิบายไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอธิบายไปละเอียดแล้วแต่นี้เรามาดูการต่อไฟแบบ บล็อกที่ไม่มีสายไฟยื่นออกมา
ใช่ไม่ได้เป็นอีกวายเขาเรียกว่าเป็น connection bar ออกมา
เป็น connection bar ก็คือเป็นกล่องยื่นออกมา
ใช่ครับเป็นกล่องขออนุญาตเปิดเลยครับเปิดผ้าอบ
ใช่ไหมฮะ เปิดให้ดูนะครับ
อ่า ครับผม
ตัวนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาในการพอเปิดมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าจะมีแผ่นที่เป็นทองเหลืองนะครับทองแดงไม่ใช่ทองเหลืองเป็นทองแดงนะครับวายกันอยู่นะครับ
ทองแดงครับ ครับผม ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการบริษัททำออกมาตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นการต่อแบบ เดลต้า
เป็นเดลต้า
เดลต้าก็คือสำหรับมอเตอร์ที่ต่อกับไฟ 220
ก่อนจะไปถึงเดลต้าคุณโจ้เราให้ดูก่อนว่าเปิดฝาออกมาเนี่ยมันจะมีบอก ใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน
เหมือนเดิมครับ อพอเปิดฝาออกมา ดูผังการต่อไฟ
โอ้มันจะมีบอกหมดเลย
ผังการต่อไฟนะครับแล้วก็เรามาต่อตามไฟที่เราใช้
นะครับ
นะครับ 220 ต่อแบบไหน 380 ต่อแบบไหน ดูได้จากในกล่องไฟนะครับผมทีนี้
โดยที่การต่อก็คือ ดูตามในกล่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนวายเฉพาะไอ้ตัวแผ่นทองแดงที่เราบอกเอาไว้ใช่ไหมครับคุณโจ้
ใช่ครับว่าเราจะต่อ star หรือต่อเดลต้านะครับ โอเค
ตอนนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่เปิดมาอยู่เนี่ยมันจะเป็นการต่อแบบไหนฮะคุณโจ้
เดลต้าครับ
เป็นเดลต้าหรือเรียกเป็นภาษาว่ากี่โวลต์ครับ
ตัวนี้ 220 โวลต์ครับผม
220 โวลต์ 3 เฟสนะครับไม่ใช่220 โวลต์ไฟบ้านนะครับ
ถูกต้องครับผม
เป็น220 โวลต์220 โวลต์ 3 เฟส
ใช่ครับ
3 สาย
สามสายครับ
นะครับ ตอนนี้เวลาไฟที่เข้ามาก็จะไปต่อตรงไหนครับคุณโจ้
โอเค
ไฟที่เข้ามาของไฟบ้านนะฮะ
นี่นะครับ เป็นสายไม่ใช่ไฟบ้านครับพี่ดิ้งไฟโรงงาน
อ๋อเป็นไฟโรงงานโอ้เดี๋ยวงานงอก
เหมือนเดิมครับ RST สีแดงสีเทาสีดำ นะครับสีแดงสีเทาสีดำ แล้วก็
จริงๆแล้วลูกค้าไม่ต้องมา worry ใช่ไหมครับว่าเส้นไหนจะเข้าตรงไหนใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นตัวนี้แนะนำว่าควรตามสายมันตามสีมันครับ
ตามสีมัน
ตามสีมันจะมีบอกอยู่ครับ
อ๋อโอเค
แดงขาวดำ
แดงขาวดำ
นะครับแล้วก็
แต่ถ้าท่าน
ดำ
ใดสายไฟโรงงานไม่ได้มีแดงเป็นแดงสีแดงสีขาวสีดำก็เดี๋ยวสลับได้ไม่เสีย
ครับผม
นะฮะเพียงแต่ว่าสลับไปสลับมามอเตอร์มันก็จะหมุนกลับทาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวดูขั้นตอนวิธีการต่อดีกว่าครับ
โอเค
นะครับ เริ่มต้นนะครับ นี่มันมีเคเบิลแกนให้อยู่แล้วสำหรับสายไฟนะครับลูกค้าต่อเข้ามาในนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อให้ผมยกตัวอย่างแล้วกัน อันนี้เราต่อแบบเดลต้า220 โวลต์ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
คลายน็อตตรง
คลายน็อตออกครับ
คลายแค่นิดนึงเพราะว่าสายแนะนำนะครับแนะนำสำหรับช่างไฟนะครับหรือว่า ท่านผู้ใช้งานนะครับเวลาจะต่อเนี่ยแนะนำให้ใส่หางปลานะครับ ตรงสายไฟที่จะมาต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับเพื่อที่ว่าเวลา
ใช่ครับ
เราไม่ควรที่จะพันมันแบบ เป็นก้อนมันอาจจะเกิด สายทองแดงที่จะแบบปิ้นไปปิ้นมาแล้วก็ทำให้ไป spark กับอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
แนะนำทำเป็นหางปลานะครับ
กระแสไฟจะได้มาเต็มด้วยครับถ้าเราพันครบหมด นะครับ3สายเรา220เราต่อตามนี้เลยครับเดลต้า ใส่เข้าไปเลยครับผม
ก็คือเป็นหางปลาเราก็เสียบเข้าไปแล้วก็ ใช้ ไขควงขันให้มันแน่น
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เรากำลังยกตัวอย่างในเรื่องของการต่อแบบเดลต้านะครับหรือต่อแบบ220 โวลต์3เฟสนะครับ
ครับผม
ตอนนี้การจะต่อแบบไหนก็ตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับต้นทางของโรงงานต่างๆที่มานะครับของลูกค้าเองนะครับ
ใช่ไฟของลูกค้า ใช่ครับ
บางท่านอาจจะต่อมาเป็น220 โวลต์3เฟสบางท่านอาจจะต่อมาเป็น380 โวลต์3เฟสก็จะต่อกันคนละแบบนะฮะสะพานไฟก็จะต่อกันคนละแบบกัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ที่เรากำลังนำเสนอก็คือต่อแบบเดลต้าหรือ220 โวลต์3เฟสนะครับตอนนี้คุณโจ้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ตัวสายดินต่อตรงไหนครับคุณโจ้
นี่นะครับ earth อยู่ตรงนี้ครับผม earth เราจะอยู่ตรงนี้
earth ก็จะมีสัญลักษณ์บอกใช่ไหมฮะ
earth นะครับ earth โลกอะครับ
earth
earth
สายดิน
ถูกต้อง
earth
earth นี่นะครับใส่ตรงนี้ จะมีอยู่ลูกค้าเห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะครับ
อ๋อมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นขีดขีดสามเหลี่ยม
มีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วใช่ครับ
นะครับบอกเอาไว้
ใส่ตัวนี้
เราก็ต่อสายดินแนะ
ใช่ครับ
นำทุกท่านนะครับผู้ใช้ทุกท่านคือต้องต่อสายดินนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความใช้ยาวนานของมอเตอร์นะฮะ
save ตัวเองครับผม
save ตัวเองแล้วก็ save มอเตอร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ ทีนี้ อันนี้โจไม่ได้ต่อนะแค่เห็นว่าสายดินมันต่อตรงนี้
โอเค
ทีนี้อันนี้คือวิธีการ เราต่อแบบนี้คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ
หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนซ้าย
หมุนซ้ายทั่วไป
นะครับ สำหรับมอเตอร์มันจะหมุนได้ทั้งซ้ายและขวา นะครับหรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ตามเข็มนาฬิกาก็ได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแต่ตอนนี้ที่คุณโจ้ต่ออยู่เนี่ยอันนี้มันจะหมุนทวนเข็มนะฮะ
ทีนี้ ใช่ครับ
แต่นี้ถ้าเราอยากจะหมุนตามเข็มทำไงครับคุณโจ้เราสลับตรงไหนฮะ
ง่ายมากครับผม เลือกคู่ใดคู่หนึ่งที่เราจะสลับนะครับส่วนอีกสายหนึ่งเราไม่ต้องไปสลับทีนี้ใช่โจจะเลือกสลับที่สายสีแดงกับสายสีเทาสายสีขาวนะครับแดงกับขาวโจแค่สลับกัน
อยู่กับที่ ครับ อ๋อแค่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับสะพานไฟที่เราทำเอาไว้แล้วนะครับ
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรครับ นี่นะครับตอนแรกมันอยู่อย่างนี้นะ
อ่า
ตอนแรกอยู่แบบนี้ นะครับ
ครับก็สลับกัน
เราก็แค่สลับ เขา
อ่า
แล้วก็เสียบเข้าไป
อืม
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
พอสลับแล้วมอเตอร์จากที่หมุนทวนเข็มนาฬิกาตะกี้นี้นะครับก็จะกลายเป็นหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าบางคนก็เรียกว่าหมุนขวานะครับจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับไม่ได้ยึดอะไรเป็นหลักนะครับ
ย้ำนะครับย้ำอันนี้เป็นการต่อแบบเดลต้าที่ไฟ 220 โวลต์ ไฟ
สามเฟส
3 เฟสไฟโรงงานนะครับ
อืม
แนะนำทุกครั้งย้ำทุกครั้งมีตู้ control มีเบรกเกอร์ควรจะติดตั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สิน แล้วก็ ตัวท่านด้วยนะครับ ต่อไป กรณีที่ลูกค้า เป็นไฟ 380 เราจะทำยังไง ไฟ 380 เราก็ต้องต่อแบบ star นะครับทีนี้ star เนี่ย ในเมื่อ connection มันมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราดูกันครับว่าต่อแบบ star ต่อแบบไหนนะครับ
ก็ดูกล่องคู่มือเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณโจ้จะ ตัวสลับไอตัวสะพานไฟที่เป็น ทองแดงนะครับให้ดู จริงๆหลักการมันก็คล้ายๆกับ ตัวเล็กเนาะคุณโจ้
ครับผม
ก็คือเอาสองรวบเข้าหากันใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็น V2 U2 W2 เข้าหากัน ส่วนที่เหลือก็จะต่อ RST เหมือนเดิม
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวเรา ช่วงนี้เราก็จะพูดกันไปเรื่อยเดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนสะพานไฟให้กับลูกค้า หรือว่าท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับว่าจะเปลี่ยนยังไง ตัวนี้จะเห็นว่าตัวมอเตอร์เนี่ยที่มี junction box อย่างนี้เนี่ยมันจะเริ่มจากกี่แรงขึ้นไปครับคุณโจ
3แรง IP 55ครับเรามันก็เริ่มนะครับผม
อ๋อก็คืออยู่ที่ IP
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าตัวใหญ่ๆลูกค้าถ้าลูกค้าทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันจะเป็น junction box ขึ้นมาอย่างนี้ นะฮะ อันนี้แนะนำนิดนึงครับสำหรับท่านลูกค้าที่ซื้อตัว JR ไปนะครับแล้วก็เห็นเป็น 220 โวลต์เนี่ยจะไปใช้กับไฟบ้านไม่ได้นะครับ จะแบบแปลงหรืออะไรก็ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ระบบไฟภายในเนี่ยทำเพื่อ3เฟสโดยเฉพาะนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณโจ้กำลังเปลี่ยนสะพานไฟให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนเป็นตัว 380 โวลต์หรือ Star ที่เรียกกันว่า Star ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวสำหรับท่านลูกค้าที่ซื้อตัว JR ไปนะครับ JR นี่เรามีตั้งแต่กี่แรงถึงกี่แรงนะฮะคุณโจ้
JR ครับเรามีตั้งแต่ครึ่งแรง ครึ่งแรงขึ้นไปเลยนะครับจนถึงมอเตอร์ตัวใหญ่ๆ100แรง125แรง นะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านั้นเป็น150แรง หรือว่า200 300แรงมิตซูบิชิก็มีนะครับผม
อ๋อ
ใช่ครับผม
โอ้ มีตอบสนองแรงม้า
ใช่ครับ
จนไปถึง100 200แรงเลยนะครับ
ใช่ครับ แต่รหัสจะไม่ใช่เป็น SF-JR แล้ว รหัสจะเป็น SFTHO นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้า
อ๋อ
จากทางญี่ปุ่น
แล้วตัว JR นี่จะไปถึงกี่แรงครับคุณโจ้ที่เป็นรหัสยังจะเป็นรหัสของ JR อยู่อะครับ
รหัสของ JR ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็น่าจะสูงสุดอยู่ที่75แรงครับที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับผม
อืมอืมครับ
แต่ไม่ต้องซีเรียสครับ100แรงเราก็ยังมี
อืมครับครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้บอกลูกค้าอีกนิดหนึ่งครับเรื่องการประกันนะครับการประกัน
การประกันมอเตอร์นะครับต้องขอย้ำว่ารับประกัน 18 เดือน นะครับผม
18 เดือนก็ประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ครับ
กรณี ที่มอเตอร์ รับประกันกรณีที่มอเตอร์ผิดพลาดจากโรงงานนะครับผม ผิดพลาดจากโรงงาน เช่นมอเตอร์เนี้ยมี อาจจะมีการเคลมทั้งล็อต อะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าไม่ต้องกังวล
หรือไม่งั้นไปทำไปใช้งานปุ๊บรอบไม่ตรงหรืออะไรเนี้ยที่เกิดจากสเปคหรือเกิดจากโรงงานจริงๆเนี่ยตัวมอเตอร์เองเนี่ยเขาจะเคลมให้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขของการประกันเนี่ยเขาจะไม่รวมไปถึงลูกค้าต่อไฟผิด
ใช่ครับ
นะครับ ไฟตก นะครับหรือว่าฟ้าลงอันเนี้ยจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการประกันนะครับหรืออีกเงื่อนไขหนึ่งที่ผมเจอกันมาเยอะๆเนี่ยก็คือ ลูกค้าเนี่ยใช้กำลังเนี่ยเกินกำลังมัน
อืมใช่ครับเขาเรียกว่า
นะฮะ
overload
เขาเรียก overload มอเตอร์มันก็จะเหมือนกับว่าไหม้เลยนะฮะเนื่องจากว่าใช้เกินกำลังในสิ่งที่มอเตอร์
ตัวนั้นตัวมอเตอร์มี
สิ่งที่ จะ
กำหนดไว้ครับว่าใช้ที่เท่าไหร่
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมเห็นหลายเจ้าเอาไปใช้กับปั๊มลม
นะครับ ครับผม
แล้วไหม้ควันขึ้นเลย
ปั๊มลมเนี่ยนะครับมันมีอย่างนิดนึงคือว่า ปั๊มลมเนี่ยมี load อยู่พอสมควรเวลาเราหยุดการใช้งานแล้วเนี่ยแต่ยังมีลมค้างอยู่ข้างใน
ครับ
นั่นก็ถือว่าเป็นภาระ load แล้วถ้าเราเปิดใช้งานแล้วเกิดว่าเฮ้ยมอเตอร์ตัวนั้นกำลังไม่ถึง
อ๋อ
ผลักไม่ออกดันไม่ไป ไม่สามารถดันลมตัวนั้นไปใช้งานได้ต่อ
ครับ
มอเตอร์ก็จะเกิดการร้อนสะสมเพราะมันไปไม่ได้ก็เกิดการไหม้
อืม อืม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 
นะครับ โอเคทีนี้เป็น
โอเค
star
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดู
ที่380 โวลต์นะครับ
ตอนนี้จากที่ ชี้เดี๋ยวชี้โจ้ชี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดู
ข้อแตกต่าง
จากที่มันตอนแรกมันดิ่งลงมา
แต่ก่อนมัน connection กันหมดเลยถูกไหมครับบนลงล่างบนลงล่างคราวนี้ก็จะเหมือนกับการเขาจับรวบกันข้างบนโดยใช้ตัวแผ่นทองแดงตัวนี้ เป็นตัวรวบ ไฟเข้าหากันนะครับ
อืม
3เส้นก็คือไฟเนี่ยจะรวบกันอยู่ข้างบนทีนี้แล้วเราจะต่อยังไง380 โวลต์
380 โวลต์3เฟสอันนี้เป็นผังการต่อแบบ380 โวลต์3เฟส
ใช่ครับ
ต่อแบบ star นะครับ
ครับผม
ตอนนี้สายไฟที่เข้ามาก็จะเป็น3เส้นเหมือนเดิมนะครับ
ง่ายๆครับ เหมือนเดิมใช่ครับ
เหมือนเดิมเราก็เอาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็คือ เป็น S RST นะครับเหมือนเดิม
RST ใช่ครับ
แต่ถ้าท่านใดเนี่ยหมายถึงว่าท่านใดที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้ว RST นี่เราจะรู้ได้ไงของเราอันไหนเป็น R เป็น S เป็น T ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต่อได้นะครับ ต่อได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมันก็แค่จะมี ในเรื่องของการมอเตอร์เพลาหมุนไปซ้ายหรือขวาแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีโดยปกติแล้วเนี่ยไฟมาตรฐานเขาจะเป็นสากลก็จะมีสีกำกับอยู่ใช่ไหมครับคุณโจ้
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะนั้นเราก็ดูสีเป็นหลักให้เข้ากับสีที่มอเตอร์เขาต่อไว้ได้นะครับ ตอนนี้ที่เราทำให้อยู่ก็คือในการที่จะต่อไฟ จำลองการต่อไฟ จาก ไฟโรงงานเข้ามาในรูปแบบของ380โวลต์3เฟสนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า <laughs> ตัวอยู่ข้างหลังแต่ของอยู่ข้างหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต่อให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะฮะ ตัวนี้สิ่งหนึ่งที่ช่างเขาแนะนำก็คือเราควรจะมีโปรเทคก่อนที่จะเอาไฟโรงงานเนี่ยหรือไฟ3เฟสเนี่ย เข้ามาที่มอเตอร์เราควรจะมีเบรกเกอร์
ตู้ control
หรือจะเป็นกล่องควบคุมหรือตู้ control ที่เราเรียกกันนะฮะอาจจะมีอะไรที่ safety ก่อนที่ระบบไฟจะเข้าสู่มอเตอร์อีกทีหนึ่งเพื่อความ
ใช่
ปลอดภัยของมอเตอร์แล้วก็มอเตอร์เราจะอยู่กับเรานานๆนะครับ
นะครับ
ตอนนี้เราต่อเสร็จแล้ว
เห็นไหมครับว่า ข้างบน รวบกันแล้วเราก็ต่อ สายเข้าสีแดง สีขาวสีดำ
อือฮึ อือฮึ
นะครับต่อแค่นี้ อันนี้ก็คือการต่อไฟแบบ380โวลต์นะครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็นการหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกา นะครับอย่าลืมติดตั้งสายดิน
ข้างบนนะครับ
ตรงนี้นะครับ
ที่มีรูปสามเหลี่ยม
อย่าลืมติดตั้งสายดินนะครับอย่าลืมติดตั้งสายดิน
ขีด อือฮึ
เสร็จแล้วทีนี้ อยากจะเปลี่ยน เฮ้ยหมุนกลับทางทำยังไง เหมือนเมื่อสักครู่เลยครับเหมือนตอนต่อที่220โวลต์เลย เราก็แค่กลับ คู่ใดคู่หนึ่ง แค่นั้นเองครับเสร็จแล้ว
ครับง่ายๆนะครับ
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าท่านใดดูแล้วไม่เข้าใจนะครับตรงกล่องมันก็จะ มีชาร์ตบอกอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะดูได้นะครับตรงนี้นะครับ ว่าต่อแบบ220โวลต์3เฟสหรือต่อแบบ380โวลต์3เฟสนะครับดูได้จากชาร์ตตรงกล่อง ฝาปิดของเขาเองนะครับ
ครับผม
โอเคก็สำหรับตัว JR
ครับ
ที่เป็นแบบ junction box นะครับ
ครับผม
ก็ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วว่าต่อยังไงนะครับ แบบเดลต้าแบบ star
ครับผม
นะครับ แล้วก็ต่อสายดินต่อตรงไหนนะครับ สลับมอเตอร์หมุนซ้ายขวา ทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับ JR ก็เอาไว้แค่นี้ผมว่าท่านผู้ชมแล้วก็ ลูกค้าเนี่ยจะใช้เป็นแล้ว
ขอย้ำนิดนึงนะครับทีนี้ขอย้ำนิดนึง
ครับ
ข้อสงสัยทุกอย่างนะครับ มอเตอร์มิตซูบิชิเรามีคู่มือกำกับอยู่ในกล่องอยู่แล้ว นะครับการต่อไฟวิธีการใช้อยู่ในกล่องอยู่แล้ว แล้วก็ดูที่กล่องไฟตรงนี้ถ้าเราจะดูการต่อไฟนะครับแล้วก็ย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือตู้ control เบรกเกอร์ควรจะติด protect นะครับแล้วก็
ครับ
ต้องคำนึงด้วยว่ามอเตอร์เราอยู่ห่างจากแหล่งจ่ายไฟขนาดไหนคำนวณสายไฟด้วยนะครับว่
อันนี้สำคัญ
าไฟถึงเรา มากน้อยแค่ไหนระยะห่าง เปรียบง่ายๆก็เหมือนกับก๊อกน้ำครับถ้าสายยางไกลๆน้ำเวลามันไหลออกก็จะไหลได้น้อยถ้าเกิดต้นทางเราถ้าเกิดปลายทางเราไกล เหมือนกันครับไฟฟ้าก็เหมือนกับน้ำ ถ้าท่อเราใหญ่ แหล่งใกล้แหล่งจ่ายไฟกำลังไฟก็มาเต็มจะไม่เกิดปัญหาว่าโวลต์ตกหรือว่าไฟตก
ครับ
นะครับไฟจะมาเต็ม
ก็คือ ต้องใช้สายไฟให้เส้นใหญ่ ยิ่งไกลไฟต้องเส้นใหญ่สายไฟต้องเส้นใหญ่
ถูกต้อง ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ข้อมูลการแบบว่าสายไฟพวกนี้สามารถหาได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีแจ้งแต่ถ้ายังไงเดี๋ยว ข้อมูลอันเนี้ยเดี๋ยวทาง Good Morning เดี๋ยวเขาจะลงไว้ให้อีกทีนึง
ครับ
นะครับ
หรือไม่งั้นตรงนี้นะครับตรง เดี๋ยวนี้มอเตอร์ทุกตัวของปั๊มมิตซูบิชิเนี่ย มอเตอร์ทุกตัวเนี่ยจะมีบอกว่า ศูนย์บริการมีเบอร์ให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับโทรปรึกษาสอบถาม
นะฮะ
ก่อนติดตั้งโทรถามได้ครับหรือว่ามีปัญหามอเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างหน้างานโทรปรึกษา ได้เลยทันทีนะครับทางทีม service ของบริษัทมิตซูบิชิเนี่ยพร้อมยินดีให้บริการ ท่านผู้ใช้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ครับผม
คุณโจ้นะครับที่มาอธิบายรุ่น JR ให้ฟัง
ครับ
นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาคุยกับรุ่นอื่นอีกทีหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ